ฉันจะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน ฉันไม่เป็นไร
ตาต้าพาไป
ฉันรัก ความที่เธอ ไป ความ จากตรงนี้ ฉัน นั้นคงดี ตอนนี้ฉัน น้ำตาฉันเริ่ม
ออดิชั่น The Voice
เธอ
ที่เชียงใหม่นะคะ
ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ มองกลับมา ฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เธอนั้นก็เพียงแค่ไหน ฉันไม่เป็นไร ขอให้เธอไปได้ดี ในทางของเธอ
ไลฟ์ค่ะ คอรัสค่ะ อันนี้คือคอรัสค่ะ
จัด
200 คน บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของการรอออดิชั่นนะคะ
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นเข้าตา ร้องไห้ ฉันจะเสียใจ
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้มาให้ดูใหม่นะคะ บรรยากาศนะคะ บ๊ายบายค่ะ